ครับแถวนี้มีทูไหม
ไม่มีบริการ
เอ้า
เดี๋ยวรอเกมลง
ไม่มีบริการครับ โอ้
เอาไม่ปัดทิ้งอ่ะ รหัสไม่ถูกต้องอะไรคุณเนี่ย
ไวไฟหรือว่า hotspot
สวัสดีครับ
ไวไฟ
แม่สวัสดีครับ โอ้บแกลงบแกลงน้ำเพลินเลยเนาะ
ไอ้นี่ไม่ผ่านแต่
ยังคือเก่าอยู่เออยังคือเก่าบแกลงจากเทียเนาะ
เอาไปเอาไปร้อยเลยนะ
กินยังวะ
คือเก่าอยู่กองคือเก่า ผมสู่เสียงดังคือเก่า ไปถามหาเมียดิ
เอาเดี๋ยวเรียกมากเลยครับ
แค่แค่นึกแค่นึก
ไหนวะ ที่ไหนวะ
ได้ไหม
เปิดแล้วหลอกเกี้ยวไปเชื่อหมดเลย
ไม่ใช่เมีย
เปิดซิมเหรอ
เมียเมียวัดเมียวัดจะเป็นมีประวัติ
มันกดค้างแล้วมันไม่ไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ อารวาสถึงนี่เลยอ่ะ
ก็ว่าไป
โอ้น้ำใสแห้งวะ
นั่นแหละผมไม่ยอมเจ็บมัน
รู้ว่าแค้น
เดียวกันนะทีมเดียวกันนั่นแหละ
ไอ้เรื่องแล้วผมเราไม่
ทีมเดียวกันรู้ว่าแค้น
คนติดตามกี่คนละ
อ๋อให้แกไปทางวัดก่อน
ผมไม่ไป
ตอนนี้คนติดตามกี่คนครับ
พันครับพันนะพัน
เข้ามาแล้วนี่เข้าสเต็ป
พันหกสิบ
พันวิวไปเอา power bank
สี่พันชั่วโมง ยังไม่ถึงได้ห้าร้อยกว่า มาดูให้ด้วยมาดูด้วยนี่
เดี๋ยวเราอย่าลืมติดตามช่องใหม่นะครับ
ช่องอะไรครับช่องพี่ช่องพี่พีเหรอ
ยังคิดอยู่ในหัวสมอง
เอาดิ
ข่าวแล้วแม่
พีราชแนลก็ได้
มีมาอยู่ครับ มีมาอยู่
ยังวันนั้นมา
ครับ
ว่าอยู่ในรถ
อยู่ในรถผู้หนึ่งแล้วก็กำลังมาอีกคนหนึ่ง
ตอนนี้ก็รอ
มาสองคน
รอทำกิจกรรมครับ CSR ที่วัดวัดบึงไม้วะครับรอทำกิจกรรมอยู่ประมาณสิบโมงตอนนี้ก็
ครับ
เก้าโมงสามสิบแปดแล้ว
ขอปลาพี่จอนบอกว่าปลาไงแล้วว่าแต่เลยตรงหนวดมากขอปลา
ตาบีก็มา มาสาม
กินข้าวแล้วแม่
โอเค เดี๋ยวสักครู่อาจจะไปทำกิจกรรมที่วัด ชมบรรยากาศน้ำใส ๆ ก่อนครับ อุ้ย น้ำใสแห้งว่ะ ก่อนไปทำกิจกรรมอาดน้ำใสแห้งโอเค ไป ที่วัด วัดบึงไม้ ยำฟรี เอ้ย ในที่สุดก็มาถึงแล้ว นี่ครับถึงแล้วครับ มาถึงจนได้ครับ ไม่พลาด
จะดูสถานการณ์ก่อน
ถ้าใครไม่ค้างอ่ะไม่ใจก็กลับไปเลยนะ
เออ
บอลเตรียมไว้แล้วพี่ห้าร้อย ห้าร้อยคือค่าโรงแรมเหรอ ไม่รวมไม่รวมค่าโรงแรม
นี่ไง
ไม่รวมค่าโรงแรม
ก็เราเราเช่ารีสอร์ทรีสอร์ทที่จอดแล้วไง
เออ
โรงแรมทำไมอีกอ่ะ
แล้วเราก็ไปขนเด็กๆมา คนละห้าร้อยห้าร้อย
ไปเลยป่ะ มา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 
ห้าร้อยเองพี่ถูกด้วยสระบุรี
นี่ต้นอะไรเหมือนกัญชาเลย แต่ไม่ใช่ครับ นี่ครับมาถึงวันแล้วเราก็จะทำ CSR โอ้โห
เอาไหมครับ
ตรงว่าพี่ก็เพิ่งทำมาเนี่ย
มามามา ในภาพเขาบ้าง
นี่แหละ
ขัดไปเลยขัดไปเลย
ติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาชันตุสาภาโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะภิวาทานาสิเลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พาลังเจริญพรจ้ะ
เสร็จแล้วล้างห้องน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ ไปโรงเรียนครับ โอ้ อ๋อเขาเดินจะมีไหมอ๋อจอดไว้ข้างล่าง
อืม
ก็มี
มันไม่แพ้เขาเนี่ยเรียกว่าประตู
น่าจะ ตามจอด
จากแดดตัวไหน
เราล้างน้ำวัดเสร็จแล้วเราก็ไปโรงเรียน วัดติดโรงเรียนครับ
เดินเลย
นี่ครับ เลี้ยวขวา ชวบ ต้องตัดหญ้าตัดหญ้า มาถึงโรงเรียนโรงเรียนอะไรวะนี่วัดบึงไม้
โอ้น้ำขังเนี่ยนะสนามเนี่ย
เออ เป็นเป็นอ่างน้ำอย่างดี
ไหลไหลไหลอ่ะ ปรับลิ้นให้มันเสมอ
โอ้
โดนคนออกเวลา
จึ๊บจึ๊บตอนนั้นก็มาแจกของเด็ก
เอ๊ะเหลือนักเรียนกี่คนวะเนี่ยเงียบแต่ว่า
ตอนนั้นก็แจกของเด็กเพราะวันนี้วันปกตินี่ลืมไป ตอนนี้นักเรียนก็เรียนอยู่ครับผม อันท้ายเท่านี้นะครับ ออกเตรียมออกเลย ชืดโอ้มีเวทีด้วย อู้หยา
ไว้ปล่อยสักอาทิตย์หนึ่งอยู่ได้
ร่ม <laughs> โอ้ย ต่อไปเราก็จะมาแจกของให้เด็กน้อย CSR สองที่นะครับ
เอา
เราแจกอะไรทีนี้ โอ้ ยอดครับเป๊ปซี่ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ
มาอีกแล้ว
นี่ครับ
มาอีกแล้วไอยูทูบ
ให้เจมให้เจม
เขาไม่ได้จ่ายเงินเรา
ไอยูทูบเบอร์มาอีกแล้ว
พี่คุณครับ
ซื้อ อุปกรณ์กีฬามาเนาะ
<laughs> แม่นครับ
ต้องต้องอุปกรณ์กีฬามา
นี่ครับ นี่
ผอมลงเว้ย
กล่องวางจาก
ผอมลง
เฮ้ยโอ้โหเครื่องดื่ม
น้ำเปล่าป่ะ
ไม่มีครับไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่มีไม่มีไม่มี
นี่ไง
ไม่มีไม่เอาไม่เอา
แกกินเบียร์แล้วอ้วน
เราไม่สนับสนุนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
จะเอาเอาพนันกับพี่สอน
อยู่อย่างนี้เขาเขาว่าอย่างวะเฮ็ดอย่างเนี้ย
โรงเรียน แจก
แจก
ให้โรงเรียน
แจกของให้โรงเรียนครับ แจกเงินสี่หมื่นครับ
มาลงจอดมันเดิน
ไหน
กูติดต่ออีห่า
โคตรน่ารักเลย
เออโอ้ยเฮียเลย
เฮ้ยมันขับไปแล้วเหรอเนี่ย
อยู่ไปไหนอะ
เป๊ปซี่
พี่จักเมื่อกี้นี่
แม่งสุดยอดวะ
บทเกียร์บทเกียร์เล่น
ต้องจะถอยมันสุดยอดเลยว่ะไอ้เหี้ยรถจะมานิ่งเลยไม่เปิด
อ้าวเขาแบบสไตล์แบบไหลลื่น
รถตู้ใครชิป
เมียเมีย
ตบสิ นี่อยู่นอกวัดแล้ว
ใครเนี่ยขับดูไงไม่ดูเมียกูวะ
นี่ซ้อมถอยหลัง
กินน้ำกินไหมกินกินเอาเลยเนี่ยกระติก
กูบอกว่ามันมีข้างในมีน้ำตก
เข้าไปดู
แม่งก็ไปจริง
อืมอืม
อ้าวด้วย
จวดจัด อ้าว
อ๋อไปนู่นไปนู่น
เรียกนู่นเหรอ
มีอะไรช่วยถือไหม
มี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  นี่ไงตัดหญ้านี่นี่นี่
เอะอะถ่ายอะถ่ายมีให้ถ่ายเฮียไม่ถ่าย
ตัดหญ้าไหมตัดหญ้าไหมบำเพ็ญประโยชน์
บอกว่ามันเป็นอยู่
ใจเย็นก่อน
เฮ้ยใครวะ ใครวะ
แม่งประตูยังไม่ปิด
เออ
กบปลดล็อก
สมอง เดี๋ยวคนไม่เนี่ย ประตูไม่ได้แง้มนะประตูเปิดเลย
ไปดิเดินต่อไปดิ
เด็กว่าพี่ไม่กวาดกินได้กินได้ไหม
ไม่ได้เลยไม่รู้เนี่ย
ที่พี่ถืออยู่อะ
หมดได้ไหมของที่อยู่ข้าวมีมีไอ้ที่กินแล้วที่ตักผงอ่ะ ที่ตักผงอยู่ไหน
แจกหมดแล้วมั้งให้หมดแล้วมั้ง ใช่
ยังอ่านเด็ก เอาดูบอกว่ายังไงก็ช่วยกันเป็นอาหารเข้าไป
ช่วยช่วยกัน
เด็กบอกหือ ยังไม่เลยนะ
นี่ครับเรามาแจกของให้โรงเรียน โรงเรียนวัดบึงไม้
พี่จ๊อบเองนี่
ถือไม้ฝากเขาเกะเกะออกมาฝากฝาก
เนี่ยอาจารย์
นุ้ย นี่รุ่นเดียวกับพี่จ๊อบ ไม่ใช่ครูนะที่เด็กเดินมาเนี่ยเห็นตัวจ๊อบ
อุ้ย อุ้ยดีครับขอบคุณครับดีครับผมถ่ายไว้หลักฐาน
ครูจัด ไม่ดีนะ
ไม่มีไม่มีครับ ทำง่ายๆครับ เออ
เรามี
เดี๋ยว
ไม่เป็นปัญหา ถุงดำเรามีนะ เนี่ย เขาเป็นศิษย์เก่าที่นี่นะคะ
อ๋อ
ก็หลอกก็หลอกผมมา
มาอยู่ตั้งแต่สาวๆจนหัวงอกป่านนี้แล้ว
โอ้
ค่ะ
ยังยังไม่ออก
เป็นนะเนี่ยอยู่เป็น
อยู่เลย
ครับตอนเด็กๆตอนเด็ก
เรียนเก่งไหมครับ
อุ้ย
เก่งเลยครับ
เขาสุดยอดอยู่แล้ว
เป็นตัวแทนในการปีนต้นไม้
ใครบอก
สุดยอดเลยด้านไหนด้านไหน
แต่เขาเขาเป็นเด็กดีนะ ลูกบ้านนี้เด็กดีนะ
คุยอะไรกับครูไว้หรือเปล่าเนี่ย
แค่ติ๊บไปนิดหน่อย
แค่ติ๊บเอง แต่แต่ เขาไม่ได้ติ๊บอะไรเยอะนะ เราแค่ request ว่า ครูอยากได้ไม้กวาด
อ๋อ ได้เลยทีนี้ เก็บสักหน่อยบอก
เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อน
ก็อย่างนี้ค่ะไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวมอบไม้กวาดให้เดี๋ยวทางนี้ก็จะมอบไม้กวาดให้ไปกวาดแล้วก็ถ่ายรูป ดีไหม
โอเคครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่จับเลย
ผู้หลักผู้ใหญ่
อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ถ่ายฝั่งนี้ถ่ายฝั่งไหน ถ่ายฝั่งนี้ดีกว่าครับ
แล้วก็อยู่ข้างๆไม้กวาด
ไปไปข้างหน้าเข้าเลย
เข้าไหมคะ